น่ารักไหม <laughs> ตัวขาวๆนะ ดูนะว่า ก่อน
คล้ายๆไอ้มัน
มัน นั่นเนาะมันสีเหลืองใช่
มันสีเหลืองอะ
มันเทศใช่ไหม
ใช่
สีแดง
ย่างกินตอนอากาศร้อน
ลักษณะนะคะขมิ้นชันค่ะทุกคน หัวเขาก็จะเล็กๆนะคะไม่เหมือนกับขมิ้นขาวขมิ้นขาวเนี่ยหัวจะใหญ่ นี่ค่ะ นี่ เห็นไหมคะตัวด้วงที่อยู่ในดินค่ะ
ๆอืม น้องน่ารัก
ตรงนี้เป็นดินภูเขานะคะทุกคนหินก็เลยค่อนข้างจะเยอะนิดนึง สุดก็จะขุดไปนะคะทุกคนเอาไปใส่ในพริกแกงเนาะ
กลิ่นสมุนไพร
หอมเนาะ เป็นสมุนไพรแบบขึ้นจมูกเลยนะ ใช่ไหม นำไปใช้ได้หลายอย่าง
กลิ่นมันเหมือน
อธิบายไม่ถูก <laughs> ทุกคนวันนี้สุจะพามาขุดหัวขมิ้นชันค่ะขมิ้นชันเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นหัวที่มีสีเหลืองนะคะไม่ใช่ขมิ้นขาวนะคะขมิ้นขาวเนี่ยหัวเขาจะสีขาวแล้วเราเอา น่ารักไหม <laughs> ตัวขาวๆนะ ดูนะว่า ก่อนนี้เดี๋ยวนะ
แต่นี้ไม่เคยเป็นขมิ้น
มีกลิ่นด้วยมาลองดมดูสิ มาลองดมดูสิว่าหอมไหมมีกลิ่นด้วยนะมาลองดมดูสิ
นี่ โฟกัสสวย
มาลองดมดูนะหอมไหมเฉพาะตัว
กลิ่นเอกลักษณ์
กลิ่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนี่ทุกคน
นี่
สีเนี่ยสีแบบ
สีไข่แดงอ่ะ
<laughs> ใช่นี่นะลองมาดูใกล้ๆสินี่ไง นี่เนี่ยเขาเรียกว่าตัวด้วงค่ะทุกคน
อ๋อ
เนี่ย นี่ทุกคน <laughs> กล้าจับไหม
อืม
นี่อ่ะนี่นะลองมาดูใกล้ๆสินี่ไง นี่เนี่ยเขาเรียกว่าตัวด้วงค่ะทุกคน
อ๋อ
เนี่ย นี่ทุกคน <laughs> กล้าจับไหม
อืม
นี่โบราณนะคะทุกคน ส่วนคุณสมบัตินะคะหรือสรรพคุณเขาเนี่ยมากมายมหาศาลเลยค่ะ นี่นะคะ ต้นเขาก็ จะนี่นะลองมาดูใกล้ๆสินี่ไง นี่เนี่ยเขาเรียกว่าตัวด้วงค่ะทุกคน
อ๋อ
เนี่ย นี่ทุกคน <laughs> กล้าจับไหม
อืม
นี่ค่ะทุกคนเป็นขมิ้นหัวสีเหลืองแล้วก็ มีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปให้กำลังใจนะคะกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์ขอบคุณพลังใจมากๆค่ะ
แต่นี้ไม่เคยเป็นขมิ้น
มีกลิ่นด้วยมาลองดมดูสิ มาลองดมดูสิว่าหอมไหมมีกลิ่นด้วยนะมาลองดมดูสิ
นี่ โฟกัสสวย
มาลองดมดูนะหอมไหมโบราณนะคะทุกคน ส่วนคุณสมบัตินะคะหรือสรรพคุณเขาเนี่ยมากมายมหาศาลเลยค่ะ นี่นะคะ ต้นเขาก็ จะไข่แดง นี่ค่ะทุกคนได้แล้วเอาก่อนนี้แหละเอาแค่นี้แหละค่ะทุกคนเพราะว่าเราเอาไปใส่พริกแกงเนาะ วันนี้นะคะ ก็พาทุกคนมาชมการขุดขมิ้นชันค่ะมันหอมแหละสรุป
จะคล้ายๆโหระพาก็ไม่ใช่คล้ายๆกะเพราก็ไม่ใช่
กลิ่นเขาเป็นกลิ่นคือมันหอมแหละสรุป
จะคล้ายๆโหระพาก็ไม่ใช่คล้ายๆกะเพราก็ไม่ใช่
กลิ่นเขาเป็นกลิ่น
คล้ายๆไอ้มัน
มัน นั่นเนาะมันสีเหลือง
มันสีเหลือง
มันเทศใช่ไหม
ใช่ ย่างกินตอนอากาศร้อน
ก็จะมีสีเหลือง โอเคนี่ ได้ไหม
ๆคล้ายๆไอ้
มันนั่นเนาะมันสีเหลือง
มันสีเหลือง
มันเทศใช่ไหม
ใช่ ย่างกินตอนอากาศร้อน
ตรงนี้ที่ค่อนข้างจะเป็น
ๆคล้ายๆไอ้มัน
มัน นั่นเนาะมันสีเหลือง
มันสีเหลือง
มันเทศใช่ไหม
ใช่ ย่างกินตอนอากาศร้อน
สีไข่แดง นี่ค่ะทุกคนได้แล้วเอาก่อนนี้แหละเอาแค่นี้แหละค่ะทุกคนเพราะว่าเราเอาไปใส่พริกแกงเนาะ วันนี้นะคะ ก็พาทุกคนมาชมการขุดขมิ้นชันค่ะ ตรงนี้ที่ค่อนข้างจะเป็น เห็นไหมคะตัวด้วงที่อยู่ในดินค่ะ
น้องน่ารัก
คือมันหอมแหละสรุป
จะคล้ายๆโหระพาก็ไม่ใช่คล้ายๆกะเพราก็ไม่ใช่
กลิ่นเขาเป็นกลิ่นที่นี่เดี๋ยวนี้
แต่นี้ไม่เคยเป็นขมิ้น
มีกลิ่นด้วยมาลองดมดูสิ มาลองดมดูสิว่าหอมไหมมีกลิ่นด้วยนะมาลองดมดูสิ
นี่ โฟกัสสวย
มาลองดมดูนะหอมไหมเป็นเงาหัวโตๆนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปเคาะต่อค่ะ เอาแล้วเนาะเดี๋ยวก็เอาไปแค่ก่อนไม่มีแล้วนะคะเพราะว่าเป็นช่วงฤดูแล้งเขาก็พักต้นเหมือนกันค่ะเหมือนกับขมิ้นขาวนี่แหละนี่นะคะหัวลักษณะเขาก็จะเป็นสีเหลืองๆอย่างนี้เดี๋ยวสุดจะขุดนะคะขึ้นมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะไข่แดง นี่ค่ะทุกคนได้แล้วเอาก่อนนี้แหละเอาแค่นี้แหละค่ะทุกคนเพราะว่าเราเอาไปใส่พริกแกงเนาะ วันนี้นะคะ ก็พาทุกคนมาชมการขุดขมิ้นชันค่ะนี่นะลองมาดูใกล้ๆสินี่ไง นี่เนี่ยเขาเรียกว่าตัวด้วงค่ะทุกคน
อ๋อ
เนี่ย นี่ทุกคน <laughs> กล้าจับไหม
อืม
นี่ค่ะทุกคนเป็นขมิ้นหัวสีเหลืองแล้วก็มีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปให้กำลังใจนะคะกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์ขอบคุณพลังใจมากๆค่ะ ตรงนี้เป็นดินภูเขานะคะทุกคนหินก็เลยค่อนข้างจะเยอะนิดนึง สุดก็จะขุดไปนะคะ ทุกคนเอาไปใส่ในพริกแกงเนาะอันนี้ตอเดียวค่ะทุกคน เดี๋ยวก็จะเก็บไป นี่นะคะ ที่เอาไปใส่พริกแกงก็จะเอาตรงนี้เขาค่ะ ดูสิคะทุกคนเหลืองสวยมากจนเป็นสีส้มเลยค่ะ
อืม โฟกัสครับอ๋อ
ไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงฤดูแล้งเขาก็พักต้นเหมือนกันค่ะเหมือนกับขมิ้นขาวนี่แหละนี่นะคะ หัวลักษณะเขาก็จะเป็นสีเหลืองๆอย่างนี้เดี๋ยวสุดจะขุดนะคะขึ้นมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะอันนี้ตอเดียวค่ะทุกคน เดี๋ยวก็จะเก็บไป นี่นะคะ ที่เอาไปใส่พริกแกงก็จะเอาตรงนี้เขาค่ะ
อืม
ดูสิคะทุกคนเหลืองสวยมากจนเป็นสีส้มเลยค่ะ
โฟกัสครับอ๋อ
โบราณนะคะ ทุกคน ส่วนคุณสมบัตินะคะ หรือสรรพคุณเขาเนี่ยมากมายมหาศาลเลยค่ะ นี่นะคะ ต้นเขาก็ จะ ตรงนี้เป็นดินภูเขานะคะ ทุกคนหินก็เลยค่อนข้างจะเยอะนิดนึง สุดก็จะขุดไปนะคะ ทุกคนเอาไปใส่ในพริกแกงเนาะ ไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงฤดูแล้งเขาก็พักต้นเหมือนกันค่ะเหมือนกับขมิ้นขาวนี่แหละนี่นะคะ หัวลักษณะเขาก็จะเป็นสีเหลืองๆอย่างนี้เดี๋ยวสุดจะขุดนะคะขึ้นมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะอันนี้ตอเดียวค่ะทุกคน เดี๋ยวก็จะเก็บไป นี่นะคะ ที่เอาไปใส่พริกแกงก็จะเอาตรงนี้เขาค่ะ ดูสิคะทุกคนเหลืองสวยมากจนเป็นสีส้มเลยค่ะ
โฟกัสครับอ๋อ คล้ายๆไอ้มัน
มัน นั่นเนาะมันสีเหลือง
มันสีเหลือง
มันเทศใช่ไหม
ใช่ ย่างกินตอนอากาศร้อน
สีแดง แต่ หินเยอะนะคะทุกคนเราก็จะไอ้นี่นิดนึง อุ้ย อุ้ยเจอตัวไอ้นี่ด้วยอ่ะ
ๆไส้เดือน
ไม่ใช่ด้วง มาเคยเห็นนะ ลักษณะนะคะขมิ้นชันค่ะทุกคน หัวเขาก็จะเล็กๆนะคะไม่เหมือนกับขมิ้นขาวขมิ้นขาวเนี่ยหัวจะใหญ่ นี่ค่ะ หินเยอะนะคะทุกคนเราก็จะไอ้นี่นิดนึง อุ้ย อุ้ยเจอตัวไอ้นี่ด้วยอ่ะ
ไส้เดือน
ไม่ใช่ด้วง มาเคยเห็นนะคือมันหอมแหละสรุป
จะคล้ายๆโหระพาก็ไม่ใช่คล้ายๆกะเพราก็ไม่ใช่
กลิ่นเขาเป็นกลิ่น
กลิ่นสมุนไพร
หอมเนาะ เป็นสมุนไพรแบบขึ้นจมูกเลยนะ ใช่ไหม นำไปใช้ได้หลายอย่างนะ
กลิ่นมันเหมือน
อธิบายไม่ถูก โบราณนะคะ ทุกคน ส่วนคุณสมบัตินะคะ หรือสรรพคุณเขาเนี่ยมากมายมหาศาลเลยค่ะ นี่นะคะ ต้นเขาก็ จะ
คล้ายๆไอ้มัน
มัน นั่นเนาะมันสีเหลือง
มันสีเหลือง
มันเทศใช่ไหม
ใช่ ย่างกินตอนอากาศร้อน
สีแดง แต่นี่ เห็นไหมคะตัวด้วงที่อยู่ในดินค่ะ
ๆ น้องน่ารัก
สีไข่แดง นี่ค่ะทุกคนได้แล้วเอาก่อนนี้แหละเอาแค่นี้แหละค่ะทุกคนเพราะว่าเราเอาไปใส่พริกแกงเนาะ วันนี้นะคะ ก็พาทุกคนมาชมการขุดขมิ้นชันค่ะ ไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงฤดูแล้งเขาก็พักต้นเหมือนกันค่ะเหมือนกับขมิ้นขาวนี่แหละนี่นะคะ หัวลักษณะเขาก็จะเป็นสีเหลืองๆอย่างนี้เดี๋ยวสุดจะขุดนะคะขึ้นมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะค่ะทุกคนเป็นขมิ้นหัวสีเหลืองแล้วก็มีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปให้กำลังใจนะคะ กดไลค์คอมเมนต์กดแชร์ขอบคุณพลังใจมากๆค่ะ
แต่นี่ไม่เคยเป็นขมิ้น
มีกลิ่นด้วยมาลองดมดูสิ มาลองดมดูสิว่าหอมมีกลิ่นด้วยนะมาลองดมดูสิ
นี่ โฟกัสสวย
มาลองดมดูนะหอมไหม ก็จะมีสีเหลือง โอเคนี่ นี่ด้วย นี่ เห็นไหมคะตัวด้วงที่อยู่ในดินค่ะ
น้องน่ารัก
ตรงนี้ที่ค่อนข้างจะเป็นคือมันหอมแหละสรุป
จะคล้ายๆโหระพาก็ไม่ใช่คล้ายๆกะเพราก็ไม่ใช่
กลิ่นเขาเป็นกลิ่นเฉพาะตัว
กินเอกลักษณ์
กลิ่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนี่ทุกคน
นี่
สีเนี่ยสีแบบ
สีไข่แดงอ่ะ
<laughs> ใช่โบราณนะคะ ทุกคน ส่วนคุณสมบัตินะคะ หรือสรรพคุณเขาเนี่ยมากมายมหาศาลเลยค่ะ นี่นะคะ ต้นเขาก็ จะ
กลิ่นสมุนไพร
หอมเนาะ เป็นสมุนไพรแบบขึ้นจมูกเลยนะ ใช่ไหม นำไปใช้ได้หลายอย่าง
กลิ่นมันเหมือน
อธิบายไม่ถูก ตรงนี้ที่ค่อนข้างจะเป็นไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงฤดูแล้งเขาก็พักต้นเหมือนกันค่ะเหมือนกับขมิ้นขาวนี่แหละนี่นะคะ หัวลักษณะเขาก็จะเป็นสีเหลืองๆอย่างนี้เดี๋ยวสุดจะขุดนะคะขึ้นมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ ตรงนี้เป็นดินภูเขานะคะ ทุกคนหินก็เลยค่อนข้างจะเยอะนิดนึง สุดก็จะขุดไปนะคะ ทุกคนเอาไปใส่ในพริกแกงเนาะสีไข่แดง นี่ค่ะทุกคนได้แล้วเอาก่อนนี้แหละเอาแค่นี้แหละค่ะทุกคนเพราะว่าเราเอาไปใส่พริกแกงเนาะ วันนี้นะคะ ก็พาทุกคนมาชมการขุดขมิ้นชันค่ะหินเยอะนะคะ ทุกคนเราก็จะ ไอ้นี่นิดนึง อุ้ย เจอตัวนี้ด้วยอ่ะ
ไส้เดือน
ไม่ใช่ด้วง มาเคยเห็นนะ ตรงนี้ที่ค่อนข้างจะเป็นลานนะคะ ทุกคน